แปด งานบ้านเผาผลาญแคลอรี่ได้เยอะ ยิ่งทำยิ่งผอม แค่ทำงานบ้านก็เผาผลาญได้เหมือนไปฟิตเนส จะมีงานบ้านแบบไหนบ้าง มาดูกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ จินจากเพจ Healthy Mission นะคะ ไม่ค่อยมีใครอยากทำงานบ้านนานๆหรอกจริงไหมคะ แต่ถ้าจินบอกว่าการทำงานบ้านมีผลพลอยได้ที่ช่วยสลายไขมันให้มากขึ้น จะฟังดูน่าสนใจขึ้นบ้างไหมคะ เพราะจริงๆแล้วการทำงานบ้านไม่ได้มีประโยชน์แค่ช่วยให้บ้านสะอาดขึ้นเท่านั้น แต่ยังช่วยเผาผลาญไขมันส่วนเกินในร่างกายได้ด้วย แต่ว่ากิจกรรมในการทำความสะอาดที่แตกต่างกันไป ก็ย่อมส่งผลต่อการใช้แคลอรี่ที่แตกต่างกันไปด้วย มาดูกันดีกว่าว่างานบ้านแต่ละอย่างที่เราทำจะช่วยทำให้เราผอมลงได้มากแค่ไหน เพื่อนๆจะได้มีกำลังใจในการดูแลบ้านให้สะอาดมากขึ้นด้วยค่ะ หนึ่ง ตัดหญ้าหน้าบ้านถ้าบ้านใครมีสวนในบ้าน กิจกรรมการตัดหญ้าเป็นสิ่งหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย แม้ว่าการตัดหญ้าจะเป็นกิจกรรมที่ฝุ่นเยอะและร้อนไปสักหน่อย แต่ก็เผาผลาญพลังงานได้ดีที่สุดเลยค่ะ การตัดหญ้าด้วยเครื่องตัดหญ้าจะใช้พลังงานที่ สี่ แคลอรี่ต่อนาที และจะเผาผลาญได้มากกว่าเดิมอีก ถ้าเพื่อนๆ ลงมือใช้กรรไกรตัดหญ้า เล็มตกแต่งต้นไม้ ซึ่งจะใช้พลังงานสูงถึง เจ็ด แคลอรี่ต่อนาที แถมกิจกรรมนี้ยังกระชับต้นแขนได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ สอง ล้างรถการล้างรถด้วยตัวเองช่วยให้ประหยัดเงินจากคาร์แคร์ไปได้เยอะ และยังทำให้เพื่อนๆได้มีเวลาตรวจสอบรถยนต์รอบคัน ว่ามีร่องรอยขีดข่วนตรงไหนบ้าง ถือเป็นกิจกรรมที่เหมาะมากๆสำหรับคนรักรถ แต่เหนือไปกว่านั้นการล้างรถจะช่วยเผาผลาญแคลอรี่ได้ถึง สาม แคลอรี่ต่อนาที เป็นงานบ้านดีๆที่ได้ประโยชน์หลายต่อ แบบไม่ต้องเสียเวลาไปฟิตเนสให้เหนื่อยเลยค่ะสาม ทำความสะอาดกระจก การเช็ดกระจกต้องอาศัยการทำงานของอวัยวะหลายส่วนประสานกัน ทั้งกล้ามเนื้อขาในการปีนบันได ในกรณีที่ต้องเช็ดกระจกในที่สูง กล้ามเนื้อแขนในการออกแรงเช็ดกระจก และส่วนแกนกลางลำตัวสำหรับการทรงตัว ทำให้การทำงานด้วยการเช็ดกระจกสามารถเผาผลาญแคลอรี่ได้ถึง สาม แคลอรี่ต่อนาที ถือเป็นงานบ้านที่ทำเพลินๆ แต่ช่วยให้ผอมลงได้จริงค่ะ สี่ ซักผ้าเกือบทุกบ้านแทบจะมีเครื่องซักผ้าเอาไว้ทุ่นแรง ทำให้ขั้นตอนการซักผ้าง่ายขึ้นกว่าเดิม แต่ก็ยังมีเสื้อผ้าบางอย่างที่จำเป็นต้องซักด้วยมือ เพราะเป็นเนื้อผ้าที่บอบบาง หรือไม่อยากซักปนกับผ้าชิ้นอื่น แม้ว่าการซักผ้าด้วยมือจะเป็นงานที่เสียเวลา ทั้งการซัก การขยี้ การบิด และตาก แต่ทุกกิจกรรมก็สามารถเบิร์นไขมันได้เป็นอย่างดีทีเดียว การซักผ้าด้วยมือสามารถเผาผลาญพลังงานได้สูงถึง สาม แคลอรี่ต่อนาที จึงนับเป็นอีกหนึ่งงานบ้านที่จะช่วยให้เพื่อนๆผอมลงได้จริงๆ ห้า ถูพื้นกิจกรรมถูพื้นเป็นสิ่งที่เพื่อนๆแทบจะต้องทำอยู่บ่อยๆ บางคนทำวันละหลายรอบ เพื่อดูแลบ้านให้สะอาดอย่างที่ต้องการ และกิจกรรมนี้สามารถเผาผลาญพลังงานได้สูงถึง สาม แคลอรี่ต่อนาทีเลยนะคะ ยิ่งเพื่อนๆออกแรงถูมากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งใช้พลังงานมากขึ้นเท่านั้น การถูพื้นเป็นวิธีง่ายๆที่จะทำให้เราบริหารกล้ามเนื้อหลายส่วน โดยเฉพาะหน้าท้องและแขน ยิ่งถูบ่อย หุ่นยิ่งดีขึ้นแน่นอนค่ะ หก ล้างห้องน้ำห้องน้ำเป็นห้องที่ค่อนข้างสกปรกมากกว่าส่วนอื่นของบ้าน ดังนั้นอาจจำเป็นต้องออกแรงมากขึ้น เพื่อขจัดคราบฝังแน่นตามจุดต่างๆ โดยเฉพาะในส่วนของโถชักโครก แต่การออกแรงนี้ไม่สูญเปล่าแน่ๆค่ะ เพราะนอกจากเพื่อนๆจะได้ห้องน้ำที่สะอาดแล้ว ยังเผาผลาญแคลอรี่ได้ถึง สาม แคลอรี่ต่อนาที อย่างไรก็ตามอย่าลืมสวมถุงมือป้องกันสารเคมี หรือใช้ผ้าปิดจมูกเพื่อความปลอดภัยในการล้างห้องน้ำด้วยนะคะ เจ็ด ล้างจาน กิจกรรมพื้นฐานที่ต้องทำทุกวันหลังมื้ออาหาร ถึงแม้ว่ากิจกรรมนี้จะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ แต่การล้างจานก็ช่วยให้เราได้ออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆหลังมื้ออาหารหนักๆได้ การล้างจานจะช่วยเผาผลาญแคลอรี่ได้ประมาณ สอง แคลอรี่ต่อนาที ถึงแม้ว่าจะน้อยกว่าอาหารที่เราทานเข้าไปในแต่ละมื้อหลายเท่าตัว แต่ก็ยังดีที่เราเอาไขมันออกไปบ้าง แปด รีดผ้า การใช้เตารีดในการรีดผ้าให้เรียบ เป็นกิจกรรมที่เพื่อนๆมักจะทำอยู่เสมอ หลายคนไม่ชอบงานนี้เพราะอาศัยความประณีตจึงยอมเสียเงินจ้างคนอื่นมารีดให้ แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าการรีดผ้าก็สามารถเผาผลาญพลังงานได้เช่นกัน ประมาณ หนึ่งจุดห้า แคลอรี่ต่อนาที ถึงแม้ว่าอาจจะเผาผลาญได้น้อยกว่ากิจกรรมอื่นๆ แต่อย่างน้อยก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมล่ะคะปริมาณการเผาผลาญแคลอรี่ที่ระบุไว้ข้างต้นอาจจะได้ไม่เท่ากันในทุกคน จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวและการออกแรงในแต่ละกิจกรรม แต่ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมตัดหญ้าหน้าบ้าน ล้างรถ ทำความสะอาดกระจก ซักผ้า ถูพื้น ล้างห้องน้ำ ล้างจาน หรือรีดผ้า ทุกๆกิจกรรมเป็นงานบ้านที่สามารถเผาผลาญพลังงานได้ทั้งนั้นเลยค่ะ จินอยากให้เพื่อนๆได้ใช้เวลาในการทำงานบ้านให้คุ้มค่า เพราะสิ่งนี้จะช่วยให้บ้านน่าอยู่ และยังทำให้คนในบ้านหุ่นดี หรือมีสุขภาพแข็งแรงได้ด้วย ถ้าพร้อมแล้วลุกขึ้นมาทำความสะอาดบ้านกันนะคะ ยังมีสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพ และความสวยความงามอีกมากมายที่จินพร้อมจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ให้ได้รู้และดูแลตัวเองไปด้วยกันค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพจ Healthy Mission ทั้ง Facebook และ YouTube จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่เต็มไปด้วยสาระ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์วิดีโอนี้เพื่อส่งต่อสิ่งดีๆ ให้คนที่เพื่อนๆรักด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ